จอดที่ฝั่งก่อนนะผมลงกับพี่กิตนะ
อ๋อพี่กิตไม่ไป
เมื่อวานโดนพี่กองหักมุมผมเลย สิบห้านาทีอะไรวะ ขอความ
ยังไม่ได้เล่าที่ไหนใช่ไหมที่โดนหักมุมอ่ะ
เออขอความเมตตาจากพี่ก้องสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราตกปลาหาเหยื่อแป๊บเฮ้ยไม่ได้คุยกับผมเลย
ผมอะนั่งเรือไปอะใจผมอะอยู่ที่เกาะเลยนะแล้วคือกะแบบลงที่เกาะปุ๊บแล้วเดี๋ยวมีพี่ๆเนี่ยเขาออกไปหาปลา
ใช่
เราเก็บขยะเสร็จปุ๊บมาถึงปุ๊บกินเลยจอดสิบห้านาที
ใช่จะมาได้
แล้วไม่ใช่สิบห้านาทีนะพี่ที่เรานั่งกันเมื่อวานอะ
ไม่สบตาผมเลยนะกลัวผมขอความอ้อนวอน
เมื่อวานเลยต้องแบบเหมือนอ้อนวอนขอธรรมชาติอะให้ทุกคนตกได้สักนิดนึงแล้วกัน
ได้เยอะอย่าง
จะได้มูฟกันจะได้มูฟ
เออจะได้มูฟกันเพราะว่ามองตากันละเมื่อวาน
ถ้าไม่ได้ปลาอีกแป๊บหนึ่งผมโดดน้ำนะ
ไม่ไหวเหมือนกันใครที่อยู่ตอนนี้แล้วแบบงงอะไรวะดู อี พี ที่แล้ว
ใช่
นะครับแล้วแบบว่าเกาะลิ้นคือสวยมากแล้วก็ไปคือไปดูวัตถุดิบในการเอามาทำรองเท้าแตะนะครับผมคู่นี้คู่นี้ขอโทษทีนะ
ใช่ใช่
<laughs> ใส่แล้วเรียบร้อยอันนี้คือรองเท้าแตะที่ทำมาจากรองเท้าที่เป็นขยะแล้ว
ใช่ใช่
รองเท้าแตะแล้วเอามาทำเราก็ไปดูว่าที่เกาะลิ้นเนี่ยขยะเป็นยังไงอยู่กับที่เลยนะเมื่อวานนี่ได้มาเท่าไหร่
ใช่ หลายกระสอบครับหลาย
ไม่ต้องไปไหนเลยนะยังไม่ต้องไปไหนเลยนะ
มุมเดียวเองอ่ะ
มุมเดียวนะ
ใช่ครับ
ผมหมายจริงแล้ววันนี้ครับเหมือนเดิมคือเวลามาเกาะล้านเนี่ยเราต้องทัวร์ชาวบ้านนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวออกทะเลมันมันไม่ได้เห็นตอนเช้าว่าเขากินอะไรกัน
ใช่ วิถีมันยังไง
ใช่ครับอาจจะต้องฝากพี่ก้องกับพี่กิตหน่อยเพราะผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
วันนี้คลื่นลมทะเลสวยมากเลยนะ
เราจะไม่ค่อยได้เห็นน้ำอย่างนี้ของเกาะล้านนั่นอย่างเงี้ย
เออนิ่งๆอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยเนี่ยพี่
นิ่ง
เนาะ
เฮ้ย
ไม่มันใส
มองชัดขนาดนี้เมื่อก่อนมันสโลแกนนี่หาดทรายขาวนะทะเลใสอะพี่
ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
คืออันนี้แหละนะใช่ไหม
แร่ศักดิ์สิทธิ์
ช่วงนี้มันมัน
ฮะ
อะไรต่อผมก็จำไม่ได้ มีคำขวัญมีคำขวัญก่อร้านอยู่พี่ก้อง
เออ
ทะเลสวยอะไรน้ำใส
คุณต้องเตรียมไว้นะฮะปีเนี่ย
อ๋อ
ทะเลสวย
ต้องเตรียมไว้ก่อนนะ
ต้องเตรียมไว้นะ
ไม่เอาผมเดินเก็บขยะ
เอาเอาพี่ผมเนี่ยอยากกินหมูปิ้งผมไม่ได้กินหมูปิ้งมานานมากแล้วจริงๆ
โอเค มันคลาสสิกนะหมูปิ้งข้าวเหนียว
ใช่
เช้าเช้า
จับจับเดี๋ยวดูว่ามีกี่เจ้าเอาเจ้าเดียวก่อนเจ้าเดียว
เจ้าสองเจ้าหรือไม่แล้วเดี๋ยวผมขอแบบว่าลองเดินดูว่าเขามีอะไรขายบ้างตรงเนี้ย
ผมวนไป ได้
Morning Street Food
เออหมอนี่เอออะไรอย่างเงี้ยว่าป้าบ้าเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าอยู่ไหนตื่นเช้าทั้งทีต้องได้กินหมูปิ้ง
เอ อ
ครับผม
หมูปิ้งนมสดเอ้ยอ๋อ <laughs> หมูปิ้งเฉยๆไปเติมนมสดให้เขาพี่เขาเฉยเลยไม้เท่าไหร่ครับ
ไม่มีนมสด
สิบบาทครับ
สิบบาทเฮ้ยอันนี้กองใส่เลยเหรอคุณยังไงดีห้าไม้
ข้าวเหนียวก็
อ้าวห้าไม้
ห้าไม้นะเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้เลยเนี่ย
ได้ครับ
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์ดีด้วย
อันนี้สุกยังครับ
ใกล้จะสุกแล้วครับ
หยิบ
นี่ตรงนี้สุกๆมึงไม่ถามเออมึงมาถามตรงนี้นี่
อ๋อ กลัวภาพไงเอาตรงนี้เอาเอาภาพแบบหยิบกินในเตาแล้วทุกคนมาทำเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
นี่พี่เนนสวัสดีครับพี่เนนครับผมนี่ก็มือขวาแกลูกชายแก
ครับ
มือปิ้ง
ปิ้งปิ้ง
มือปิ้ง
กินได้เลยเดี๋ยวนับไม้เอาทำแบบลูกชิ้น
แบบ ไอ้นี่เขาเรียกว่าเหมือนหน้าโรงเรียนอ่ะเฮ้ยมึงหยิบเลยหนุ่ม
เออ เดี๋ยวก็นับไม้เอา
เดี๋ยวกูนับไม้เอาที่ไหนได้โยนไม้ทิ้งไงกินเสร็จปุ๊บโยนไม้ทิ้งไง หยิบได้เลยครับ
นี่ ได้เลยนะครับผมอ่าหมูปิ้งข้าวเหนียวนะ
ครับผมหยิบได้เลยครับ ฝรั่งมองแล้วฝรั่งมองแล้วโอ้ very good โอ้โห
สิบบาทไม้ใหญ่ไปเรื่องว่ะเฮ้ยพูดถึงว่าถ้าหมูปิ้งแล้วหยิบกินเงี้ยได้
นี่ครับ ไม้ใหญ่เนี่ย
feel เลย
อร่อยนะ
อืม
ผมว่าอร่อยผมว่าอร่อย
แต่ถ้ามาเยอะๆจะเกะกะหน่อยแค่นั้นเอง
เกะกะ ไม่แนะนำ
ประมาณสิบโมงก็หมดแล้วนะ
เก้าโมง
เก้าโมงสิบโมงก็หมดแล้วครับใช่
เก้าโมง ขายแต่กี่โมงครับตีห้า
เอา
ตีห้ากว่า
นี่เจ้าโอ้ยภาพเลยเจ จ้านี้ตีห้าเลยนะครับตีห้า
อีกนิดเดียวเราจะอดกินแล้วนะเนี่ย
หมด
ร้านประจำของคนเกาะล้านถูกป่ะพี่
ส่วนใหญ่ทั้งคนเกาะล้านแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่แบบตอนเช้าอ่ะคนที่จะลงหาดหรืออะไรก็หมูปิ้งสามไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วใครตื่น ใครตื่นเช้าก็ต้องเอาหน่อย
อ๋อ
แกก็จะประจำอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่
อ๋อ
ผมว่าข้าวเหนียวน่าจะอร่อยเพราะว่าดูนิ่ม
ของเรานี่เน้นข้าวเหนียวใหม่สดทุกวันครับ
อ่า
อ่า
ต้องทำใหม่เพราะไม่งั้นมันไม่ได้ใช่ไหม
ทุกวันครับ ใช่ครับผมของผมนี่ข้าวเหนียวใหม่ทุกวัน
เวลาค้างคืน เวลาค้างคืนมันจะแข็งนะ
ของผมขายพอข้าวเหนียวหมดผมหยุดแล้วครับผมเลิกขาย
เอาเหรอ
จบแล้ว
เอาเหรอ
จบครับขายแค่ข้าวเหนียวหมด
ถึงหมูเหลือนิดๆหน่อยก็ไม่เอา
ก็ไม่มีข้าวเหนียวให้เขาแล้วเราก็หยุดครับ
ไม่จบไม่จบไง
อ๋อ คนจะไม่จบ
ผมนึกว่าแบบข้าวเหนียวหมดขายแต่หมูได้ไม่เอา
ได้ครับ
ไม่เอาได้แต่ไม่เอา
แต่คราวนี้มันก็หายากนิดนึง
ไม่เอา
อ๋อส่วนใหญ่เขาจะซื้อคู่กันอืม
เพราะหมูเราไปเข้าตู้ฟิตได้แต่ข้าวเหนียวของเรานี่ต้องใหม่สดทุกวันอ่า
อ๋อ
เพราะนึ่งตั้งแต่ตีสามออกขายตีห้าข้างบนก็ได้ครับข้างบนใหม่ๆเลยครับ
นี่ใหม่ๆนะ นี่ร้อนๆเลย
ต้องเป่าหน่อยนะครับ
เอาเลยเพื่อนผมก็เคยเข้าทรงอยู่กินไม่ต้องเป่าเลย
มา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  กล่องนี้เอาไปก่อนเอาไปก่อนน่าจะได้อยู่
ไอ้เหี้ยกัด
กล้องนำไปแล้วนะ อยู่ครับ
พอกัดไปเทพเจ้าแม่งออกเลย ทีนี้โรงพยาบาลดิ
ทิ้งแต่เหงือกไว้
แต่ก่อนต้องโทรมาสั่งนะพอเราตื่นสายอ่ะโทรมาก็เอาหมดแล้วจริงๆถามดูใช่แล้วก็หมดแล้วหมดแล้วอะไรเงี้ยผมตื่นสาย
ต้องโทรบ่อย ต้องโทรบ่อย ถ้าเกิดโทรสายๆจะไม่ได้กินแล้วครับ
ใช่
เขาต้องโทรข้ามตอนเย็นโทรไว้
อืม
ไม่งั้นอดถึงนั่นอ่ะ
ครับผมกลมกล่อมนี่อดบ่อยครับ
อดบ่อย
เพราะกลมกล่อมตื่นสาย
<laughs> อดบ่อย
<laughs> ก็คือพี่กิตตื่นอ่ะลุงเขาหมักหมูอีกวันหนึ่งแล้วอ่ะ
เตรียมของของพรุ่งนี้ละ
คนที่มาพักที่เกาะล้านไม่ได้กินอาหารเช้าหรืออะไรก็วนมาตรงนี้ได้เลยหน้าวัดนะครับใกล้ๆสองแถวก็แวะมาอุดหนุนพี่เนนได้เลยนะผมว่าอร่อย
เดือดนะ
คนละสามไม้สองไม้ข้าวเหนียวได้ตรงนี้ก็จะมีของขายหลายอย่าง
ฝั่งตรงข้ามก็จะมีต้มเลือดหมูโจ๊ก
โจ๊กใช่เนี่ยเนี่ยที่นี่บอกว่าเดี๋ยวจะมากินเนี่ย
อ๋อนี่ไงคนเกาะ
อันนี้เหรอ
ก่อนไปทำงาน
ก็สบายเลยใช่ไหมหมูปิ้งมีไก่ย่างมีอะไรอย่างงี้ไหม
นี่ไก่ทอดครับ
อืมแล้วก็มีไก่เลยนะพี่ที่พี่บอก
นี่ไก่ทอด
เดี๋ยวถ้าเป็นไก่ย่างก็เป็นไก่ย่างยายแมวหน้าข้าวแกงเจ๊อ้อยตรงนั้นก็เป็นแบบสตรีทฟู้ด
เหรอ
แบบควันแบบไดไอซ์เลย
เดี๋ยวเลยหรือว่าเราไปลองไก่ย่างแล้ววนกลับมาตรงนี้ข้าวเหนียวแล้วก็ใส่ต้มเลือดหมูเลยเฮ้ยพี่อันนี้ไม้สิบบาทเดือดไม้ใหญ่ด้วยผมกำลังตีได้เลยว่าหมูปิ้งเจ้านี้คือเดือดสัมมาอรหัง
อืม อ๋อสัมมาอาหังหมูปิ้ง
ชื่อได้เลยนะ
หมูปิ้งสัมมาอรหัง
เออ
คู่กับสังขารคาเฟ่สัมมาอรหัง
แค่นั้นเอง
อันนี้ตื่นมาเนี่ยเปิดเจ้าแรกเนี่ยรอดเลยนะเนี่ย
คลิปนี้พี่กิตเด่นละ
ถ้าหมูปิ้งปิดเนี่ยตายเลยเนี่ยเอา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 เดี๋ยวผมขอไปไก่ย่างยายแมว
กองเขา ยายแมว
แล้วแบบเดี๋ยวกลับมากินข้าวเหนียวปิ้ง
แล้วก็กินโจ๊กหน่อย
ตอนเช้าคือสตรีทฟู้ดคือเยี่ยมไปเลยพี่สวัสดีครับจาน
ใช่ครับ
ใช่ปะ
เออว่ะเฮียดูจริงด้วย
เออพี่จริงเหรอเนี่ยทำไมนี้หลอกว่ะ
อันนี้มันใช้แอปไง
พี่หลอกกันเลยครับผมสวัสดีครับ
ตัวไอ้เฮียกูตัวก๊อปปี้ป่ะเนี่ย สวัสดีครับจานสวัสดีครับจาน
Well, when she wrapped her loving arms around my neck on the dance floor at Chelsea's bar, I should have turned her away,
ดารา พี่แดกไง เออเจอกันเจอกันครับมั่วหมดเลยทีนี้เดี๋ยวเป็นใครบ้างวะเนี่ยกู
ตัวนี้
นี่แบบง่ายๆเลย
หัวอันนี้เลยพี่
นี่อ่าดู
เอาไว้ฮะเอาสักชุดหนึ่งไหมพี่
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทเฮ้ยมีมีพี่มีพี่มี
ขอยี่สิบเลย โอ้โห
เฮ้ยลืมหยิบเป๋าตังมา
ขอ
เฮ้ยเอาสองถุงกันแล้วกันพี่ก้องเอา
เอาเลยครับพี่
ของน้องเขาก็เก้าโมงก็หมดแล้ว
เหรอ
ใช่แป๊บเดียวแกขายช่วงเช้าถ้ามาสายปกติมีน้ำเต้าหู้ด้วย
หมด
เออเห็นไหม
หมดไปแล้วนี่แปดโมงแล้วเนี่ยกิ้งกล่องกิ้งกล่องมาแล้ว
ใช่น้องเขาก็ทำคนเดียว
ปังขอเรื่องมาขอเรื่องมา
อ๋อมันเกิด
ไม่เขาไปนี่
หมดไปสองสองเตา
สองเตาแล้ว
หมดไปสองเตาแล้ว
แล้ว ใช่
เกือบไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ทันเนี่ย
ต้องรอปิ้งใหม่
มีมีมีรอปิ้งใหม่ใช่
เหรอ
กำลังครับแป๊บ
อันนี้คือหลักๆขายเป็นปีกไก่
เนื้อก็ตับ
เฮ้ยแต่มีอยู่สองไม้มีคนเอายังครับ
ว่างว่าง
ว่าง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 
ว่างว่าง
ว่างลองกินไปก่อนจะติดใจป่ะ
อ่า
เฮ้ย
บ้างงวดนี้มีอะไรมาไหมมีไหมมี
ป้าจะไปรู้มั้ยล่ะป้าไม่ใช่เจ้าแม่
แล้ววันที่สิบเจ็ดไม่ขายไม่ใช่เหรอสิบเจ็ดกับวันที่สองอ่ะ
อยู่กองสลากพัดเรียก
อ่า
<laughs> อ่าเดี๋ยวกล่อมไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็บอกตัวเลขเลขสองเลขอ่ะ
อ่า
ขอสองหางพอสองหาง
สองหางพอแล้วเดี๋ยวไปแปลเอา <laughs> ดีนะมาทัน
ตับอร่อยอร่อยแห้งๆ
เพราะว่าพี่กิจก็
ผมขายประจำอันนี้ผูกขาดเป็นเดือนวันนี้แกไม่คุยเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขิน
แต่สีน่ากิน
แต่สีน่ากิน โอ้โหเห็นวางไว้นึกว่าเย็น <laughs> กัดไปเต็มฟันเลย
ร้อนเหรอ เดี๋ยว
อร่อยว่ะ
ไก่อร่อย
อืมโหพี่กิจ เดือด
รสชาติรสชาติโอเคเลยครับ
อืมดีเลยแหละ
ทุกวันทุกวันที่ร้านเป็น เอฟ ซี กันอยู่นะจืดนี้เป็น เอฟ ซี
หรอ
ใช่เมื่อวานก่อนลงเรือก็ต้องยายแมวนะรอดกับยายแมวนะก่อนที่เราจะไปถึงเกาะลิ้นน่ะเรารอดกับยายแมวส่วนหนึ่ง
หรอ ไม่งั้นจะแย่นะวันนี้หมดไปสองเตาแล้วนะแปดโมงเองนะพี่
แป๊บเดียวหมด
วันละเป็นร้อยไม้มั้งน่ะ
วันนึงก็สองร้อยกว่าไม้
นี่
สองร้อยกว่าไม้
นะเราก็ไม้
สองร้อยกว่าไม้อะ
เนี่ยนะอันนี้ของงวดก่อนหรืองวดเนี่ยครับ
งวดนี้
นี่นะ
นี่ไง
สองใบ
นี่ไง
เก็บไว้แล้วสองใบบ้านเล่นอะไรอ่ะงวดนี้
เออ
เฮ้ยเขาบอกไม่ได้เดี๋ยวเลข
อันไหนอ่ะเดี๋ยว
เลขมันเคลื่อน
เออนี่
ถามว่าอันไหนแสดงว่าเยอะเหมือนกันนะ
อ่านี่นะ
ไม่มันมีงวดเก่างวดใหม่
อ๋อ หก
งวดเก่ายังไม่ตรวจ
อ่าอันนี้งวดใหม่
อ่า
กับอันนี้
ชุดชุดเนี่ยนะ
เอ้ยเฮียเก้ามาว่ะ
อ่า
เก้าห้าห้าเก้า
แสดงว่าป้าเขาตามเก้าห้าห้าเก้าอยู่นะ
กับเฟดด้วยกับเฟด
อ้าว
สิบสองล้าน
หวยชุด
เอาสิบสองล้านพอแล้ว
ไก่ อ่าพอแล้ว
โอ้ยผมพอตั้งแต่หมื่นหนึ่งแล้วป่ะ <laughs> พอตั้งแต่ใต้ดินแล้วของผมอ่ะ
ลูกแกก็เป็นน้องทำงานกับพี่ก้องอยู่แล้วอ่าเคยไปกับเราสักครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจเคย
อืม
มีครั้งแรกครับใช่ครับครั้งแรกครับ
ไป เออน่าจะไป
ไม่รู้พี่ก้องเป็นไงแต่ว่าเลขเก้ากับเลขห้านะครับดัดแปลงกันเอาเองนะผมไม่รู้นะ
เก็บก่อนเดี๋ยวหายเก็บก่อน
เก็บก่อนเก็บไม่ได้
ใช่ไหมแกไม่ห่วงนะไม่ห่วงไก่นะ
เก็บก่อน ไม่รู้ผมไม่สน
ไม่แกไม่ห่วงไก่แก
ใช่ใช่
เออ
มันมีแย่งกันนะออกข่าวเยอะแยะ
อืม
ตอนนี้เราเหลือเนื้อตับแล้วเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะได้มูฟไปนู่นแล้วเดี๋ยวเราตบท้ายด้วยโจ๊กกับเกาเหลาซึ่งแบบว่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นขวัญใจของชาวแบบพี่ๆที่ทำงานในเกาะ
คนถิ่นคนถิ่น
ใครที่แบบตื่นเช้ามามาเที่ยวเนี่ยอยากจะแบบลิ้มลองผมว่าได้ feel คือมันเหมือนจะเหมือนเหมือนเดิมแต่หมายถึงว่าเวลามาอยู่เกาะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เลยนะ
นี่ตรงเนี้ยเป็นข้าวแกงป้าอ้อยข้าวแกงแบบเป็นราคาย่อมเยามาแกงสามสิบบาทน้ำพริกสิบบาทผักสิบบาทเป็นวิถีแบบห้าสิบหกสิบบาทนี่คือว่าอิ่มแล้วนะสองคนมื้อเย็นก็เป็นที่ผมซื้อแกงถุงหนึ่งน้ำพริกเรือเงี้ยเป็นข้าวแกงเจ๊อ้อยก็อร่อยเจ้าแรกๆงานบุญงานอะไรก็จะเหมาให้แกทำเป็นหม้อๆเป็นวิถีแบบง่ายๆจริงใช่แกก็เป็นรับใช่ครับผมว่าดีมาก
อืม อืม พึ่งพากัน แต่รอเดี๋ยวก่อน เอาได้เลยครับได้เลยครับผมเนื้อ
ได้แล้วอ่ะ
โอ้โหใครสายตับเนี่ยมึงเอ้ย
พี่กองกินบ่อยพี่ร้านนี้
บ่อยครับ
ปีกก็มี
เฮ้ยแต่ปีกเมื่อกี้อร่อยเลยสองไม้ผม
ปีกเมื่อกี้โดนจริงพี่แล้วสูตรพี่กิคือต้องกินปลาต้องโกไก่ย่างปลาต้องโก
พี่กองก็ไม่เคยนะ
ไม่ทัน
อร่อยอร่อย
ไอสัตว์แล้วไม่มีใครเคยเลยด้วย
ไม่มันเริ่มจากที่ว่าข้าวเหนียวเขาหมด
เราก็เลยกินปลาต้องโกไปเลยไม่ดีบอกไม่ดีนะพี่
ใช่
ได้
ไม่ดีไหมล่ะต้องดูคนไม่เคยด้วย
อืม
แล้วก็กรอบๆ
เออว่ะ
อืม
อร่อยปะล่ะ
อร่อยนะป้า
อร่อย อ่ะ
เฮ้ยเริ่มยิ้มแล้วป้าเริ่มยิ้มแล้ว
เออ
หอมด้วยนะหอม
เฮ้ยหอมแบบหอมมากเลย
ได้ไหมพี่
ได้ครับได้
เออแต่แถวบ้านแม่เรียกไก่บล็อกไก่บล็อกคือแบบว่ามันจะชิ้นใหญ่แล้วไม่ต้องหั่นเพิ่ม
เอาเหรอ เนาะ
เวลาย่างมันจะ
แล้วชิ้นใหญ่มันกำลังดีหนังไม่เยอะมากอันนี้เหมือนกันไหมเนี่ยเฮ้ยเหมือนไม่เหมือนว่ะ
เต็มปากเต็มคำ
เหมือนสิ
เหมือนมากว่ะ อ๋ออย่างเดียวกันเหรอโอ้ยเด็ดมากลองดูหน่อยด้วย
เออ ซื้อตับแกกันเนี่ย
ตับอร่อยกว่าเนื้ออีก
อ่า
โอ้โห
confirm
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยจริงว่ะเฮ้ยจริงว่ะป้าไม่ทำตับอร่อยขนาดเนี้ย
หัวเราะ
ไม่บอกสูตรนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แบบเหมือนแบบไม่อร่อยขนาดนี้ <laughs> ไอ้หนูกินอย่างเดียวพอไม่ต้องมารู้สูตร <laughs> ตับนุ่มแล้วหอมมากเฮ้ยแล้วมันไม่แข็งด้วยนะหมายถึงว่าไม่แข็งแต่ก็ไม่เละจนแบบมันแยะ
ข้างในมันนุ่ม
ที่มันแยะปากอ่ะ
อืมข้างในนุ่ม
อืมเออใช้คำว่านุ่มโอ้โห
รอดไหม
รอด
ดี
รอดนะรอด
มาก
เลยอันนี้
นะรอดนะ
เฮ้ยดีว่ะแล้วคือแบบด้วยประสบการณ์อะสังเกตว่าแบบจะแม่นแล้วแม่นไฟแม่นความโอ้โห
ไก่ย่างยายแมวไม่มีป้าย
ไม่มีป้ายเพราะว่าดังแล้ว
ถ้าใครมาเที่ยว
เดี๋ยวเรามาดูผลย้อนหลังกัน
เฮ้ยหมดเตาเลยเฮ้ย
เฮ้ยหมดแล้วเนี่ย
หมดเลยหมดเลย
ร้านต่อไปเป็นต้มเลือดหมู
หน้าวัดเหมือนกันใช่เป็นต้มเลือดหมูกับโจ๊กโจ๊กใช่แล้วก็ตรงนั้นก็มีข้าวเหนียวปิ้งมีอะไรแบบงานเช้าที่ใครตื่นเช้าที่ไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นหรืออะไรที่แบบไม่ได้กินอาหารเช้าตามรีสอร์ทตามที่พักก็แวะไปอุดหนุนชาวบ้านที่ขายแบบวิถีชาวบ้านได้
แวะมา ครับ ครับ
ราคาก็ไม่ได้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวเป็นอะไรก็เป็นราคาปกติสิบยี่สิบสามสิบบาทปกติเลย
ก็สิบบาทยี่สิบ ไปไปเดี๋ยวเราหิ้วนี่ไปกินด้วย มาครับ
เออ
ระหว่างรออาหารเดี๋ยวผมขอนี่หน่อยได้ไหม
เอาไปนู่นข้าวเหนีย่ว
นี เดี๋ยวผมขอโยกไปกินเดี๋ยวปิ้งก่อนไม่ได้กินนานแล้วอยากกินมานานแล้ว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อะไรดีคะ
อันนี้ไส้อะไรนะครับเผือก
ไส้เผือกค่ะนี่ไส้กล้วย
ผมเอาเผือกหนึ่งครับ
กล้วยหนึ่งนะ
เอาดิ
กล้วยย่าง
ใส่ด้วยกันได้ไหมคะ
ได้เลยชุบไข่ไปย่างยังได้นะข้าวนะ
ใช่
โดนเล่น อ่า
เดี๋ยวร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหมีน้ำกล้วยออกเรียบร้อย
เหี้ยร้อนชิบหายข้าวเหนียวย่างไม่ต้องปรุงเลยเลยฮะ
ข้าวเหนียวเนี่ยปรุงมันจะออกหวาน
เขา มาแล้วไง
มันน่าจะปรุงข้าวเหนียวมาแล้วพี่แต่อันเนี้ยไม่ไม่ได้ปรุง
อืมมันก็จะกรอบๆอ่ะโอ้โหแล้วกล้วยกับความร้อนหืม
อือหือแต่แม่งอม
ของคู่กันเลยอ่ะวางไว้ก่อนแล้วกันอันนี้เป็นโจ๊ก
ของผมเป็นโจ๊กมีไส้มีหมูมีตับมีไข่ก็จะเป็น feel แบบอาหารเช้าชาวบ้านเลยตอนเช้าคนที่จะทำงานก่อหรือทำงานตามหาดก็ตอนเช้าก็จะแวะโซนนี้เพื่อที่จะเป็นเสบียงไปกิน
ถือว่าเป็นร้าน
เติมหน่อยเติมเติม
ที่หาดหรือว่านั่งกินที่นี่ก่อนคล้ายๆกับสภากาแฟมุมๆหนึ่ง
เช้า
พอกินเสร็จก็ไปไปต่อ
ก็ไปทำงานต่อก็มีทั้งต้มเลือดหมูแล้วก็โจ๊กขายตั้งแต่รุ่นแม่เจ๊แต้มก็นี่เป็นรุ่นลูก
โจ๊ก
ผมไม่ได้ feel ได้ feel
ง่ายๆเลยใช่
จริงๆอ่ะผมว่าออกมาอาหารเนี่ยเป็นเรื่องรองแบบดูว่า
บรรยากาศดูวิถีของ
บรรยากาศ พูดคุยแบบไหนใครเป็นยังไงใช้ชีวิตกันยังไงนะพี่นะคือแต่ที่ของอ่ะมันไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกมันต่างตรงบรรยากาศถ้าดูแบบดีๆนะที่ไปอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าบรรยากาศของคนขายบรรยากาศของชาวบ้านแถวนั้นภาษาพูดพูดนิ่มโวยวายอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมี character ของเขาอะเหมือนเนี้ยต้มเลือดหมูหรือหมูปิ้งเงี้ยที่ไหนก็มีแต่ว่าคนไม่ได้มี
ไม่เหมือนกัน
อืมมันไม่ได้เหมือนกันทุกที่
เนี่ยเสียงที่เขาคุยกันอ่ะมันเพลินนะ
เนี่ยน้องๆก็อยู่หาดทำงานก็จะแวะ
ทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับถ้ามาให้เห็นก็ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเพื่อเพราะเข้างานแปดโมงมั่งแปดโมงครึ่งมั่งอันนี้เราถือว่าสายแล้วเขาก็คือไปทำงานกันหมดละ
เนาะ
เปิดเปิดงานเก้าโมง
ส่วนหนึ่ง เปิดร้านเปิดเออประมาณเปิดหาดกลางเตียงกลางร่ม
ส่วนส่วนใหญ่ท่องเที่ยวเที่ยวเที่ยวกันเนี่ยอย่างเกาะล้านสมายคือเที่ยวแรกที่คือกี่โมงพี่
เก้าโมงเช้าครับเก้าโมงเช้า
อ๋อเนี่ยประมาณนี้แหละ
ใช่
ประมาณแปดโมงแปดโมงครึ่งอ่ะน้องๆต้องต้องจบแล้วใช่ต้องจบเรื่องของอะไรพวกนี้
เตรียมแล้ว
ส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวแล้วนะ
ใช่เรื่องส่วนตัวแล้ว
อืมรับออเดอร์จากบริษัทละ
ใช่แปดโมงครึ่งต้องลงใช่ครับ
ถ้าเมื่อวานน้องๆไม่จบที่พี่ก้องรวนเลยนะตอนเช้าก่อนเราไปอ่ะ
ครับเมื่อวานคนหยุดด้วยแล้วก็มาในนี่ด้วยมันแบบ <laughs> รีบๆไปเลยครับใช่ครับเช้าๆอยากงงหน่อย
มันวุ่นวายวุ่นวาย
ราคาเป็นกันเองอาหารเช้าเหมือนเดิม
ครับ
ภารกิจของเราคือตามล่าหมูปิ้งกับไก่ย่างยายแมวเนี่ยแหละผมเจอเสียงหัวเราะไปทีเดียวพอจบเลย <laughs> ตับอร่อยมาก
สักพักหนึ่งแกผ่อนคลายนะแกคุยด้วยแล้วนะแกคุยด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราไปแซวเรื่องหวยแกนึกว่าตำรวจเลย
<laughs>
หาข้อมูลนะ
พอสาวเรื่องหวยต้องรีบยกไอ้นี่ขึ้นมาเลยลอตเตอรี่นะ เอาพี่กิตขอบคุณมากพี่ก้องขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับ
เหมือนเดิมครับกลมกล่อมเกาะล้านสมายครับผมแล้วก็งานเช้าพี่ๆเขาจะไม่ค่อยถนัดมากเดี๋ยวถ้าไปที่ไหนนะครับเช้าๆจะดูแบบมีอะไรน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตเขากันว่าเขาขายยังไงพูดยังไงคนใช้ชีวิตยังไงไปพูดคุยกับเขาไปกินนิดๆหน่อยๆวันนี้ขอบคุณที่ตื่นเช้ากันมาพี่ขอบคุณอีกทีขอบคุณอีกที
ขอบคุณพี่อีพีอ้นด้วยของเรา
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
อย่าเบื่อเกาะล้านนะครับอย่าเบื่อเกาะล้านมาบ่อยๆมีอะไรให้แบบติดตามเดี๋ยวก็จะพยายามหาอะไรไว้ให้พี่พี่อีพีอ้นทำตลาดใช่ได้ได้
ครับผม มี กิจกรรมดีๆนะ มาถ่ายแน่นอนแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บอย่างนี้ตลอดนะครับผมมาเกาะล้านเอาบุญเสมอ
ก็
ได้
ครับผม
Bangkokciaga โอเคครับผม Bangkokciaga
ไหนพี่พี่ซ้อมบัดดีก่อนพี่ซ้อมบัดดีแบบ
ครับเรียบ